ดูแน่
สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Fishing by tee กันนะครับผมวันนี้เราจะไปตกปลาที่เสาพงพางนะครับ
ตอม่อตอม่อเสาตอม่ออะไรวะเสาพงพางเสาพงพาง
นี่ครับ ไปกับพี่ชะเออพี่พงษ์นะครับผมแต่วันนี้นะครับเรามีสปอนเซอร์หลักมาส่งให้นะครับผม โอโต้ง
แต่ต้องกินดุ
แต่ต้องกินดูครับผม <laughs> หน่อยครับหน่อยครับ มีหน่อยมีหน่อย ไปไป
ไป
ไป
ทะเล
ไปไหม
กันดีกว่า
เฮ้ยไม่ต้องก่อนไม่ต้องก่อนเออเขาไปไม่ได้นะครับพอดีว่ามากับภรรยาสุดสวยนะครับผม เดี๋ยวเราก็ออกกันก่อนนะครับไปเจอกันที่หมายเลย ถึงหมายแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะลองดูนะครับว่าวันนี้ จะมีตัวกินไหม
ตัวไหม
ว่าจะมีตัวไหมเอ่ย น้ำตอนนี้ก็เดินเอื่อยๆนะครับเดินเอื่อยๆเรื่อยๆลุยๆอยู่ น่าจะมีตัวนะครับถ้าไม่ ถ้ามีปลาก็น่าจะมีตัว ถูกต้องครับ
ประกอบกันครับประกอบกันครับ
เดี๋ยวเรามาประกอบอุปกรณ์ก่อนนะครับผมเซ็ตอุปกรณ์ก่อนสายหน้าสายอะไรยังไม่ได้ใส่เลยนะครับผม โอ้วันนี้พาคันปีศาจมาสองคันนะครับนี่คันปีศาจครับผม คันหมานคันหมานพามาสองคันนะครับวันนี้ผมมีรอกใหม่นะครับนำเสนอ ราคาถูกแต่คุณภาพ สุดยอดนะครับผมเป็นรอกของ Shimano เอฟ เอ็กซ์ สี่พัน นะครับผม แนวเป็นรอก Shimano เอฟ เอ็กซ์ สี่พัน การใช้งานนะครับถึกทน ถึกทนมากนะครับตัวนี้อัดปลาใหญ่ได้สบายครับผมปลาช่อนทะเล ไซส์สี่ห้าโลหกโลก็ อัดมาแล้วนะครับเอาอยู่ครับผม ตัวนี้นะครับสวย โอเคเดี๋ยวมาเซตอุปกรณ์ก่อน เอาเลยเดี๋ยวนะก็ได้
นี่ไอตัวหมานี่
โอ้ยนี่ครับเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะลองตกกันเลย เกี่ยวกุ้งก่อนนะครับ
นะ
อ่านไปเลย อ่าพอตกปลาพอตกปลาเท่านั้นแหละโถจังครับพอตกปลา
ได้แล้วได้แล้ว กระพงกระพงขึ้นมาตัวแล้วนี่ หัวโม่งหัวโม่ง
กินแล้วกินแล้ว
นี่อะผูกเบ็ดยังไม่เสร็จที
กินแล้วดุมากดุมาก
อืม
<laughs> กินดุกินดุ
เดี๋ยวทายเสียทายไม่ฟื้นเดียว
ลงมาเลยนะครับหนึ่งคัน นะครับ
ดู
ลงมาแล้วครับ
ดูรถห้องเย็นไว้ด้วยนะ รถห้องเย็น
โอ้ยสั่งรถห้องเย็นมหาชัยมาแล้วนะครับต้องได้เยอะแน่เลย <laughs> ไอ้ยา
เก๋า
มาแล้วไอ้เก๋าครับ พี่พงได้แล้วครับ
แดงเก๋าแดงเก๋าแดงเก๋าแดงสายสามก็สายสามตัวนี้
สามบวกครับสามบวก โอ้ยตกถ่ายไม่ทันครับตอนยักษ์
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มาแล้วครับหนึ่งเต้มครับผม ไอ้เก๋าดอกแดงครับผม
เอาเลยไหมตัวนี้
มีตัวครับมีตัวครับ
ขึ้นสู่ธรรมชาติไหม
แล้วแต่เลยครับผม
ไปถ่ายรูปแล้วเชลรูปถ่ายรูปแล้วครับถ่ายรูปแล้วครับ
ปล่อยนะครับผมไซส์เล็กเกิน โอเคเซลฟี่แล้วก็ปล่อยแล้วครับ สุดยอด โอเคปลาเริ่มกินนะครับปลาเริ่มกิน
กุ้งนะครับ กุ้งราศีกุ้งเป็นนะครับกินดีมากครับ
เอาไหมเอาไหม โอ้ยร้านนี้ไม่ต้องห่วงครับ ปลากินทุกตัว
อืม เอาครับเราตามล่าอ่างจอนะครับวันนี้
โอเค เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยว่าจะได้ไหม โอเคเดี๋ยวจะย้ายหมายนะครับพอดี เงียบครับตั้งแต่ได้เก๋าไปก็เงียบเดี๋ยวเราจะไปลองไปที่ตอม่อเลยนะครับ ไปลองตกดูว่ามีปลาอะไรบ้างที่ตอม่อ โอเคนะครับ ไปกันเลยตอม่อ ที่เสาโพงพางเนี่ย มาถึงนะครับกลางตอม่อกลางร่องนะครับตอนนี้น้ำกำลังจะดันขึ้นแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกัน ว่าจะมีตัวกินไหมเอ่ย โอเค
เดี๋ยวแม่งข้างหลักข้างหลักเสาเลย
ไปลงเบ็ดกันเลยนะครับ ตอดแรงครับตอดแรงครับ ไม่รู้ปลาอะไรตอดนะครับ นั่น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 
เรื่อง
ตอดแรงมากเลย
ไม่สวยไม่ได้
เกรงว่าจะเป็นปลาวัว โอ้ยย่าไม่อยู่
ตังไม่ได้ป้อมไม่ทันเลย
ไม่อยู่ครับผม มีมีลุ้นแล้วครับมีลุ้นแล้วครับ ไม่รู้ปลาวัวเปล่าครับ อ่ะเอาไปใหม่นะครับ เอา อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับอะไรเอ่ย โอ้ยอังจ้อมาแล้วครับ
ครับ
โอ้ย
แต้มแรกสิ่งที่เราตามหา
ตามหามาตั้งนานนะครับอังจ้อมันอยู่นี่นี่เอง โอ้ตัวอ้วนๆตัวอ้วนๆสุดยอดสุดยอดสุดยอด นี่ครับอังจ้อมาแล้ว
เดี๋ยวหลังแล้วครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเจอรังมาแล้ว น้ำเดินปลากินครับผม อืม โอ้ย นี่ครับอังจอ เจอรังมาแล้ว ตอนนี้เจอรังมาแล้วนะครับ ดูพี่พงษ์นะครับตีไปเลยตีไปเลย นะครับว่าจะกินไหม เอาแล้ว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  เกี่ยวตัวเลยพี่ถ้าเกี่ยวหัวถ้าเกิดมันไม่ติดนะลองยกขึ้นมาเบาดู เอาแล้วเอาแล้วโหเลยเอ้ย เกี่ยวตัวเลยพี่เกี่ยวตัวเลยอย่างงี้ โอ้ยผมลง อ่านอ่านเลย ครับมันจะกินไหม ไปไหนซะแล้ว เงียบครับเงียบครับมาตัวเดียวแล้วเงียบ ไม่ใช่เงียบครับไม่ใช่อีกเยอะอะไรวะ อุ้ย กินไม่จ่ายครับผม
อืม
เอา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 
แบบเผลอเนี่ย
หวดโอ้ยไม่อยู่
หมดเลยวะ
ปุ้มเราตัวใหญ่ไปไหม ปลาตัวไม่ใหญ่
ไม่ขาดเลย
ไม่ขาดหรอก ถ้าไม่ปาดเสาไม่อะไรไม่ขาดหรอก นี่ครับตอน ตอนนี้ลูกปลาเริ่มเริ่มกินดีนะครับ แต่กุ้งเราใหญ่ไปหน่อย อังจ้อกินต้องส่งงานครับกว่าจะ ได้ตัว นะครับของพี่พงศ์อีกแล้วครับ เอาแล้วครับ เอารอบนี้อยู่ครับผมอุ้ยของใหญ่ของใหญ่พี่พงศ์ อัด อัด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 มันอัดมัน ไอ้จอไอ้จอสายสวยไอ้
ปลาใหญ่
ฮะ
ปลาใหญ่ขึ้นมาแล้ว
สายใหญ่สายใหญ่สายใหญ่ไอ้จอตึงมือครับตึงมือครับ โอ้ยดูหน้ามันหน่อยดูหน้ามันหน่อย
สู้สู้สู้
โอ้ยสายใหญ่สายใหญ่สายใหญ่ไอ้ยอ
สิ่งที่เราตามหา สิ่งที่เราตามหา
โอ้ยไอ้เก๋าไอ้เก๋าใหญ่ครับผมโอ้โห โอ้ยมาแต่ไหนครับผมไซส์นี้
ไต่โต้งไต่โต้ง
ไหนต้องเอ้ย
ดูตัวอย่างไว้
โอ้ยอยากใหญ่ครับอยากใหญ่ครับโอ้โห ไซส์โลกว่าครับ สุดยอดครับ
ส่วนที่ทีมแล้วไง
โอ้ยสุดยอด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 
ทีมมัน
นี่นะครับ เก๋าไซส์ใหญ่ๆเลยครับผม โอ้ยพี่พงษ์จัดแล้วพี่พงษ์จัดแล้ว โอ้
มันเลอะหึ่มเลย
โอ้ย เปียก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  โอ้ยตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ มันครับมันครับมันครับ
เปลี่ยนแล้วนะสีสายนี่อันตราย
อ่ายังอยู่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  เกาะเบามาก ไอ้ยาไม่อยู่ ดูดเลย หาปลามาตั้งนานนะครับเพิ่งจะมาเจอหลุมนี้นะครับผม อ่าต่อยกันครับต่อยกันครับ ดูครับดูครับ ดูมันต่อยครับ ดูครับดูมันต่อยครับ ไม่อยู่เว้ย ปลาอะไร กินฉลาดมาก ลองตายดูดิดูหน้าตาหน่อยดิ ดูหน้าตามหน่อยซิ น่ามันจะมาแล้ว ตั้งเขามาแล้วครับวัดวัดหลวง
ใหญ่ขึ้นลมด้วยนี่ราคาต่ำ
ใช่วิ่ง แป๊บเดียว เอ้า ไม่รู้เรื่องเลย งาน อยู่ครับผม อยู่ครับว้าย
โอ้ยลอยขึ้นบนหัวเลย
<laughs> ปลานี่ไงที่มันตอดเล่นอยู่ <laughs> โอ้ยรู้เลยครับว่าคืออะไรกิน ปลาวัว
ปลาวัวบิน
ปลาวัวบินนะครับผม เฮลิคอปเตอร์ เอาไหมพี่เอาไหม พี่ขอกินหน่อย เราไม่เอานะครับเราปล่อยนะครับผม ไป เอา ไม่ยอมไปอีก โอเคไปนะครับ โคตรเมือกเลย อืมยิ่งกว่าน้องน้องเฉลย ครับ นี่นะครับแล้วก็สิ้นสุดภารกิจนะครับพอดีฝนตกต้องวิ่งกลับก่อนนะครับผม ลมแรงนะครับ เปียกกันทั่วหน้าเลย โอ้โหแต่ผลงานเราผลงานดีครับ
ได้ได้
นี่
ได้ปลามันหนึ่งจาน
ได้ปลาจานนะครับปลาสวยๆครับผม โอเคแล้วพบกันใหม่ช่อง Fishing by tee ครับบ๊ายบาย